ขณะนี้นะครับก็มีในส่วนของสัญญาณนะครับที่จะมีรถไฟข้ามจุดตัดทางรถไฟยมราชดังขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม้กั้นกำลังทำงานในการปิดการจราจรแล้วนะครับ เห็นไกลๆก็น่าจะเป็นหัวจักร Alsthom นะครับคันสีส้มนะครับที่รอ เร่งเครื่องออกมาจากทางด้านของ สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับในขณะนี้ นะครับในขณะนี้ก็ ไม้กั้นทำงานเรียบร้อยนะครับปิดการจราจรทุกด้านเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมารอดูขบวนกันนะครับว่าเป็นขบวนอะไรกันครับ ขณะนี้นะครับมี ขบวนรถไฟนำโดยหัวจักร Alsthom สีส้มนะครับกำลัง เร่งเครื่องเพื่อข้ามสู่จุดตัดทางรถไฟยมราชนะครับอ๋อเปิดหวีดให้สัญญาณเสียงดังมาเลยครับ เรามาลองดูหมายเลขของตัวทางรถกันนะครับว่าเป็นขบวนอะไร มาแล้วครับ กำลังค่อยๆเคลื่อนตัวมาแล้วครับ เป็นหัวจักร Alsthom สี่หนึ่งศูนย์สามครับผม หัวจักร Alsthom สี่หนึ่งศูนย์สามครับข้ามมาแล้วครับ อันนี้เป็นขบวนกรุงเทพ-สุไหงโกลกนะครับมีทั้งมีตู้แอร์ และตู้ธรรมดาพ่วงกันมานะครับสวัสดีครับ มีน้องๆโบกมือทักทายอีกแล้วนะครับผมโอ้ อิจฉาน้องๆนะฮะได้นั่งรถไฟด้วยยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นนะครับ อ่าพ่วงตู้แอร์ด้านหลังมาอีกสามตู้นะครับสำหรับ ขบวนกรุงเทพ-สุไหงโกลกครับตู้สุดท้ายครับ ผ่านกันไปอย่างสวยงามนะครับสำหรับขบวนกรุงเทพ-สุไหงโกลกนำโดยหัวจักร Alsthom นะครับ ก็มีน้องๆนะครับที่น่ารักนะครับทักทายกันนะครับขอบคุณมากนะครับ เขียการจราจรก็เปิดเหมือนเดิมนะครับในตอนนี้ก็เริ่มมีเมฆครึ้มๆมาแล้วนะครับก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะ ตกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูขบวนถัดไปกันนะครับ